ของ non finite verb นะคะ non finite verb คราวที่แล้วเราก็พูดไปถึง infinitive ใช่ไหมคะะก็จะแบ่งออกมาเป็น สอง อย่างก็คือ infinitive with to ก็คือ to บวก verb หนึ่ง แล้วก็ infinitive without to หรือว่า bare infinitive ก็คือไม่มี to อยู่ข้างหน้าจะเป็น verb หนึ่ง เฉยๆนะคะ แล้วก็หลักการใช้แล้วก็จบกันไป คราวนี้เรามาดูตัวที่ สอง นะคะ ที่เป็น non finite verb หรือว่า verb ไม่แท้นะคะ ตัวที่สองเนี่ยน้องๆจะเจอได้บ่อยเช่นกันนะคะ เราเรียกเขาว่า gerunds ค่ะ เออ gerunds คุ้นชินไหม หน้าตาของ gerunds เนี่ยจะเป็น verb เติม ing นะคะ หน้าตาของเขาเนี่ยเป็น verb ing เหมือนกับเวลาเราใช้ verb หนึ่ง มาเติม ing แล้วไปทำหน้าที่เป็น verb แท้เลย แต่ verb ing จะเป็น verb แท้ได้ในประโยคก็ต่อเมื่อต้องมี verb to be คู่ด้วยเสมอถูกไหมคะ แต่สำหรับ gerunds เนี่ยเขาหน้าตาเป็น verb ing ก็จริง แต่เขาไม่ได้ทำหน้าที่ verb แท้ เพราะฉะนั้นเขาเป็น verb ไม่แท้และทำหน้าที่อะไร นี่คือสิ่งที่น้องๆต้องจำนะคะ gerund นะคะทำหน้าที่เป็นคำนามในประโยคอ่าทำหน้าที่เป็นคำนามในประโยค เวลาแปลก็ใส่การใส่ความลงไปนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นคำนามเนี่ย มันก็อยู่ในตำแหน่งหรือว่าทำหน้าที่ในประโยคได้เหมือนคำนามตัวหนึ่งเลย อย่างเช่นเป็นอ่าเป็นประธานของประโยค เป็นส่วนเสริมประธาน เป็นส่วนเสริมกรรม หรือเป็นกรรมได้หมดเลย เสมือนเป็นคำนามตัวหนึ่งนั่นเองนะคะอ่าโอเคครูมีโน้ตน้อยไว้ให้ข้างบนว่า gerund เนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนคำนามนะคะ แล้ว gerund นะคะ หลักการเดิมเลย เนื่องจาก gerund มันเป็น verb ไม่แท้ เพราะฉะนั้นการที่จะใช้ gerund เนี่ย เราต้องมีหลักหลักการก็เหมือนกับตัวอื่นๆ คือเราต้องรู้ว่าเราใช้ verb ตัวไหนอ่าก่อนหน้านั้น ถ้าเราใช้ verb อ่าตัวเหล่านี้ที่อยู่ในตารางมาก่อนนะคะ verb เหล่านี้จะต้องการ gerund ตามมานะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ verb ไม่แท้ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็แล้วแต่ครูย้ำว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ verb อะไรมาก่อนหน้านี้นะคะะถ้าน้องๆใช้ verb กลุ่มนี้นะคะะอย่างเช่น avoid หลีกเลี่ยงใช่ไหมคะะ approve of นะคะตัวที่ลงท้ายเป็น preposition เนี่ยจำง่ายมากเลย อย่างเช่น approve of อ่ะ carry on เอ่ออะไรอีกที่ลงท้ายอ่ะ give up ล้มเลิกใช่ไหมคะ insist on ยืนยันเอ่ออ่ะ put off นะคะ เลื่อน เนี่ยพวกนี้จำง่ายมาก ๆ ว่าถ้าลงท้ายด้วย preposition เนี่ย มันจะตามด้วย gerund เสมอ เพราะหลัง preposition เราต้องการกรรมซึ่งเป็นคำนาม และ gerund ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ โอเค ส่วนตัวอื่น ๆ อย่างเช่นอ่า Can't help อดไม่ได้อ่า can't stand เนี่ยคือทนไม่ไหวละนะคะ ใช้กริยาพวกนี้เมื่อไหร่ เราจะใช้ gerund ตามมานะคะ หรือ consider พิจารณา deny อ่า deny ปฏิเสธ resist ต้านทาน don't mind เออ don't mind เอ่อ uh would you mind ที่เราเจอมาใช่ไหมคะ mind ตัวเดียวกัน ก็คือ don't mind คือเอ่อไม่รังเกียจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็จะตามด้วย gerund หรือว่า enjoy feel like finish อะไรพวกนี้นะคะหาครูอาจจะแปลได้ให้ไม่ทุกคำนะคะ imagine อ่า include mention prefer admit นะคะอ่าหรือว่า mind ตัวเดียวก็ได้ เพราะฉะนั้นน้องๆเก็บรายละเอียดทั้งหมดนี้จำให้ได้มากที่สุดนะคะอ่าพวกนี้เนี่ยเราใช้เขาเมื่อไหร่ แล้วเราต้องการ verb ไม่แท้ตามหลังมา พวกนี้จะตามมาด้วย gerund นะคะ โอเค เรามาดูตัวอย่างกันนะคะอ่าถ้าครูบอกว่า massaging has been proven to promote health and wellness นะคะอ่าน้องๆก็จะเห็นว่า massage มาเติม ing เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเห็น ing แบบนี้หน้าตา verb หนึ่งมาเติม ing ปกติเราจะเห็นว่ามันเป็น verb แต่มันมาเดี่ยวๆแบบนี้ไม่ได้มาคู่กับ verb to be มันไม่ได้เป็น verb แท้แน่นอน ถูกไหมคะ และที่สำคัญมันขึ้นต้นประโยคมาเป็นประธานของประโยคด้วย งั้นเวลา gerund อ่าอย่างเช่น massaging เนี่ยเป็น gerund gerund เป็นประธานของประโยคเมื่อไหร่นะคะ อ่านโน้ตนิดนึงนะทำหน้าที่เป็น subject ของประโยคเมื่อไหร่ จะเป็น subject ที่เป็นเอกพจน์เสมอ เพราะฉะนั้น massage คือนวดใช่ไหมคะ massaging คือการนวด มันทำไมมัน has been proven อ่าได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นว่าช่วยทำไม to promote to promote เนี่ยจริงๆเขาก็เป็น verb ไม่แท้เป็นเอ่อ non finite verb เหมือนกันมี to อยู่ข้างหน้าและตามด้วย verb หนึ่ง promote เห็นไหมคะอ่าก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งอ่าเอ่อแล้ว verb แท้ในประโยคนี้น้องๆดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ has been proven เห็นไหมคะ ตรงนี้คือ verb แท้อ่าเพราะฉะนั้น massaging เนี่ยการนวดนะคะอ่าได้รับการพิสูจน์อ่าว่า to promote ว่าช่วยส่งเสริมส่งเสริมสุขภาพและความมีสุขภาพที่ดีอะค่ะ wellness นะคะอ่าเพราะฉะนั้นในประโยคนี้นะคะอ่า verb แท้คือ has been proven เพราะฉะนั้น massaging ตัวเนี้ย gerund เนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นประธานนะคะกรณีที่ทำหน้าที่เป็นประธานเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาขึ้นต้นประโยคเลย แต่ถ้าเกิดว่าเขาทำหน้าที่เป็นส่วนอื่นเนี่ยอ่าอย่างเช่นมีการใช้ verb ก่อนหน้ามาก่อน เราก็ต้องดูว่า verb ตัวนั้นเนี่ยต้องตามด้วย gerund หรือเปล่านะคะอ่ามาดูตัวที่ สอง กัน My cat's favorite activity is sleeping อ่าประโยคนี้น้องๆจะตีความว่ายังไงดูดีๆนะคะ หลายคนเห็นอ่า is sleeping ก็จะรีบแปลเลยว่ากำลังนอนใช่ไหมและและคิดว่า sleeping เนี่ยเป็น verb หลัก และทำหน้าที่เป็น verb แท้นั้นจริงๆแล้ว is sleeping เนี่ย sleeping ไม่ได้เป็น verb หลักนะคะอ่าแต่ Verb แท้ของประโยคนี้มีตัวเดียวคือ is นะคะนั้น sleeping ที่ตามหลังมาเนี่ยหน้าตาเป็น ing ก็จริง แต่ไม่ได้ทำหน้าที่เป็น verb แท้ แต่เขาคือ gerund นะคะอ่ะทำไมถึงอบอกว่าเป็น gerund เพราะถ้าแปลเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันจะตีความไม่ได้เลยนั้นเขาพูดถึงอะไร my cat's favorite activity ก็คือกิจกรรมที่โปรดปรานของ apostrophe s ของเจ้าเหมียวของฉันคือ is ตัวนี้เป็นอยู่คือเป็น verb แท้คือการนอนหลับ เห็นไหมคะ ถ้าแปลอย่างนี้เรารู้เรื่องใช่ไหมคะ แล้วก็ gerund เนี่ยก็จะเป็น sleeping เนี่ยก็จะเป็น gerund ก็คือจะเป็นส่วนเสริมประธาน sleeping ก็คือกิจกรรมที่โปรดปรานของน้องเหมียวใช่ไหมคะ คือการนอนหลับ เพราะฉะนั้นสมมุติถ้าน้องๆคิดว่า is sleeping เนี่ยแปลว่ากำลังนอนอ่ะมันมันจะฟังรู้เรื่องไหม กิจกรรมที่โปรดปรานของเจ้าเหมียวของฉันกำลังนอน เห็นไหมคะ มันไม่ make sense มันมันแปลไม่ได้ เพราะฉะนั้นดูดีๆว่าเวลามันเป็น verb ing เนี่ยเขาคืออะไรกันแน่ เขาเป็น verb แท้หรือเปล่า หรือเขาเป็น verb ไม่แท้ชนิด gerund และเดี๋ยวน้องๆจะเจออีกรูปแบบหนึ่งที่หน้าตาเป็น verb ing เหมือนกัน แต่ก็ไม่ใช่ gerund นะคะ โอเค มาดูประโยคถัดมาค่ะ